สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมวันนี้นะฮะผมจะมาแนะนำนะครับการใช้งานเครื่อง Epson L Series นะครับผมใช้ได้กับทุกรุ่นนะครับที่ถ่ายเอกสารได้นะครับผมก็คือการถ่ายเอกสารถ่ายไวแล้วก็ถ่ายครั้งละหลายๆแผ่นนะครับเพราะบางท่านเนี่ยรู้แค่ว่าถ่ายเอกสารคือกดถ่ายแผ่นต่อแผ่นนะครับผมก็เริ่มเริ่มจากการถ่ายไวก่อนนะครับผมก็คือถ้าถ่ายปกติเนี่ยเราก็ถ่ายดำเราก็กดดำถ่ายสีเราก็กดสีถูกต้องไหมครับอ่ะเดี๋ยวผมจะถ่ายดำแบบปกติให้ดูก่อนนะครับผม อันนี้เราถ่ายแบบปกตินะครับผมใช่ไหมฮะแต่ถ้าเราจะถ่ายไวนะครับให้มันไวกว่านี้นะครับผมให้เรากดปุ่มถ่ายเอกสารดำค้างไว้ประมาณห้าวินาทีนะครับดูนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไฟเขียวจะกระพริบนะครับผมเราก็ปล่อยนะครับดูความไวในการถ่ายนะครับ เห็นไหมครับ มันจะไวขึ้นนะครับแต่สีมันจะก็จะจืดนะครับผมเห็นไหมความเข้มของสีดำมันก็จะ เนี่ยความความเข้มความอ่าคมมันก็จะน้อยลงนะครับเพราะมันถ่ายไวสีก็เหมือนกันนะครับถ้าเราจะถ่าย เอกสารสีแบบไวเราก็กดค้างไว้ห้าวินะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับพอไฟมันกระพริบนะครับผมมันก็จะปริ้นออกมานะครับผม เห็นไหมครับมันก็จะถ่ายไวขึ้นนะครับแต่สีมันก็จะจืดลงนะครับเพราะว่ามันถ่ายไวขึ้นนะครับผม เห็นไหมครับ ส่วนถ้าสมมติว่าเราจะถ่ายเอกสารครั้งละหลายๆแผ่นนะครับผม ถ้าเราจะถ่ายเอกสารครั้งละหลายๆแผ่นนะครับสมมติเราจะถ่ายสิบแผ่นนะครับเราเอากระดาษใส่เข้าไปในเครื่องเลยสิบแผ่นนะครับผมจากนั้นนะฮะให้เรากดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับผมปุ่มนี้ค้างไว้พร้อมกับสีที่เราจะถ่ายนะถ้าเราจะถ่ายสีเราก็กดปุ่มนี้ค้างพร้อมกับสีนะครับถ้าเราจะถ่ายดำเรากดปุ่มนี้ค้างไว้พร้อมกับดำเดี๋ยวผมจะถ่ายดำให้ดูนะครับผม ดูนะครับ เราจะกดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับเนี่ยนิ้วนี้กดโทษทีนะฮะนิ้วนี้กดนะครับแล้วก็อย่างนี้นะครับผม เนี่ยครับ กดพร้อมกันนะครับผม พอไฟไฟกระพริบแล้วก็ปล่อยนะครับผม เนี่ยดูนะครับมันจะปริ้นออกมานะครับผม อันนี้ในกรณีที่เราจะถ่ายเอกสารหลายแผ่นนะครับผม เห็นไหมครับ เนี่ยมันก็จะถ่ายออกมาเรื่อยๆอันนี้มันจะถ่ายไปเรื่อยๆเลยนะครับถ่ายไปเรื่อยๆเลยถ้าสมมติว่าเราพอแล้วอ่ะเราจะเอาแค่สามแผ่นใช่ไหมครับ อ่ะหรือสี่แผ่นอันนี้แผ่นที่สาม เราจะเอาแค่สี่แผ่นใช่ไหมครับเราพอแล้วเฮ้ยเราใช้แค่สี่แผ่นพอนะครับ ถ้าเราจะเลิกปริ้นหรือเลิกสั่งงานมันเราแค่กด cancel นะครับเดี๋ยวให้แผ่นที่สี่เสร็จก่อนนะครับผม เราก็กด cancel ได้เลยนะครับผม นี่นะครับ มันก็จะหยุดพิมพ์นะครับผมเห็นไหม ไฟก็จะค้างนะครับ แต่ถ้าเราจะถ่ายเอกสารสีนะครับ เราก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราจะถ่ายครั้งละหลายๆแผ่นเราก็กดกดพร้อมกันนะครับ ค้างไว้นะครับ ประมาณห้าวิเนี่ย กดสองปุ่มเนี่ยพร้อมกันนะครับ ถ้าถ่ายสีหลายแผ่นกด สองปุ่มนี้พร้อมกันถ่ายดำหลายแผ่นกดสองปุ่มนี้พร้อมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายสีหลายแผ่นดูนะครับผมเนี่ยฮะกดค้างไว้ห้าวิหนึ่ง สองสามสี่ห้านะครับพอไฟตัวนี้กระพริบเราก็ปล่อยมือเลยนะครับผม หรือกดพร้อมกันแล้วไฟกระพริบเราก็ปล่อยนะครับผม ถ่ายสีมันจะช้านะครับผมมันถ่ายสีมันจะช้า อันนี้ในกรณีที่เราถ่ายหลายแผ่นนะครับผม เห็นไหมครับ มันก็จะดึงลงมานะครับผม แต่ถ้าเราพอแค่สี่ห้าแผ่นนะครับ เราก็สามารถ cancel ยกเลิกได้นะครับ โดยเกิดการกดปุ่มนี้นะครับ เนี่ย มันก็จะเป็นการ cancel การพิมพ์นะครับผม เห็นไหม นะครับผม อันนี้คือการถ่ายหลายแผ่นนะครับผมหนึ่งถ่ายไวสองถ่ายครั้งละหลายแผ่น ถ้าถ่ายครั้ง ถ้าถ่ายไวกดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ ปุ่มเดียวประมาณทิ้งไว้ประมาณห้าวิให้ไฟกระพริบดูนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ปล่อยนะครับผม นี่นะครับผมคือการถ่ายไวเนาะนะครับ ถ้าถ่ายหลายๆแผ่นอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็กด เนี่ยครับสองปุ่มนี้พร้อมกันนะครับผมถ้าถ่ายดำก็กดสองปุ่มนี้พร้อมกัน ถ้าถ่ายสีก็กดสองปุ่มนี้พร้อมกันนะครับผมอันนี้ก็เรียบร้อยนะครับผมถ้ามีประโยชน์ยังไงนะครับคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ